แก้เบาหวานน้ำตาลลดเร็วมาก สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้ช่องสมุนไพรพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรในบ้านเจ้าที่หั่นอยู่นี่ก็คือใบชะพูเนาะใบชะพูที่เราเอากินกับเมี่ยงคำกินกับอ่าตำส้มเป็นเครื่องเคียงนะเจ้าต่างบ้านพัดจะฮ้องว่าใบปูนก ใบชะพูนั้นมีสรรพคุณทางยาเยอะมากเจ้าทั้งช่วยขับเสมหะ แก้หืดหอบแก้บิดแก้ธาตุพิการท้องอืดท้องเฟ้อ รักษาได้อย่างดีเลยเจ้าอันนี้แค่เบสิกเนาะอันนี้แค่ต้นๆเจ้าแต่ความจริงถ้าเจาะลึกลงไปก็คือเป็นสมุนไพรที่ช่วยเยียวยาแล้วก็รักษาโรคภัยต่างๆในร่างกายเยอะมากเจ้าวันนี้ท่านใดที่เป็นโรคเบาหวานเจ้าโรคเบาหวานนั้นอย่างที่ฮูฮูเนาะบางท่านกินยามันก็คงอยู่อย่างนั้นนะเจ้าบางทีก็ขึ้นสูง อ่าควบคุมบ่ค่อยได้เนาะพัดมีสมุนไพรนั่นก็คือใบชะพูเนี่ยแหละเจ้ามาช่วยรักษาเบาหวานเจ้าคุณผู้ชมเฮาใช้ทั้งต้นของเปิ้นเลยเจ้าทั้งต้นเลยถอนทั้งรากเลย ถ้ามีหน่วยก็เอาหน่วยเปิ้นตัวคือเอาทุกส่วนของเปิ้นนะเจ้าถอนมาทั้งราก อ่าทั้งหมดเจ็ดต้นนะเจ้าเนอล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นก็เอาไปใส่ในหม้อใส่น้ำพอท่วมนะเจ้าพอท่วมอ่าสมุนไพรเนาะต้มให้เดือดสักกำหนึ่งก็พอแล้วเจ้าพอเดือดแล้วก็ปิดแก๊สเนาะแล้วก็พออุ่นก็นำมากินมาดื่มกินเหมือนชานะเจ้าเอาจิบกินเหมือนชานี่แหละ อ่าสมุนไพรใบชะพูนั้นต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะเจ้าเนอคือต้มวันต่อวันวันใหม่ไปก็ต้องเปลี่ยนต้นใหม่เปลี่ยนสมุนไพรใหม่เนาะบ่เอาของเก่ามาต้มที่สำคัญก็คือช่วงเวลาที่เขากินนะคือตรวจน้ำตาลในปัสสาวะก่อน ทั้งก่อนดื่มแล้วก็หลังดื่มนะเจ้าเพราะว่าน้ำสมุนไพรใบชะพูนั้นจะทำให้น้ำตาลลดลงเร็วมากเจ้าท่านใดที่ เป็นโรคเบาหวานเนาะเอาสมุนไพรใบชะพูนะเจ้าลองมารักษาพอกินต่อไปเรื่อยๆนะเจ้าจนกว่าจะหายเนอะสูตรนี้ได้ผลดีเจ้าท่านใดที่รักษาแล้วมันยังสูงอยู่ลองใช้สูตรนี้พอเจ้าแต่ที่สำคัญต้องตรวจน้ำตาลก่อนนะเจ้าเนอะตรวจน้ำตาลใน ในปัสสาวะทุกครั้งทั้งก่อนดื่มแล้วก็หลังดื่มเจ้าเพราะว่ามันจะลงเร็วมากเลยสูตรนี้เป็นสูตรเด็ดๆที่พัดอยากจะมาบอกกับคุณผู้ชมเนาะสูตรพื้นบ้านเจ้าฝากบอกต่อกันไปตัวเนอะ